สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่องนนท์คนเลี้ยงไก่กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา <coughs> มาสาธิตนะครับ วิธีการรักษาอาการ <coughs> ไก่ช้ำในนะครับหลังซ้อมนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมได้น่วมไปนะครับ ได้ซ้อมไปเจ้าแจ้จูเนียร์นี่นะครับ น่วมไปนะครับ ในนาก็ไม่เป็นอะไรมากครับ ไม่เจ็บอะไรมากบริเวณภายนอกนะครับ แต่พอดีระหว่าง <coughs> ระหว่างที่ซ้อมนะครับ ผมได้ สังเกตอยู่นะครับ เห็นแบบ เวลาช่วงจังหวะบินนะครับ บินล่นอกกระแทกพื้นแรงๆไปไล่ทีนะครับ จึงจำเป็นที่จะต้องให้กิน <coughs> ให้กิน ยานะครับ กินสมุนไพรนะครับ เพื่อช่วยในการ ช่วยในการ รักษานะครับ อาการช้ำในนะครับ เราไม่รู้นะครับว่า จะช้ำใน อาการช้ำในภายในเนี่ยของเขาเนี่ยจะรุนแรงหรืออะไรยังไงนะครับ เพราะว่าบินล่นอกกระแทกพื้นไล่ทีนะครับ ไก่นุ่มนะครับ ไม่ไหม้นะครับ เนื่องจาก บางทีกำลังค่านะครับ ยัง ไม่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ยัง บินยังไม่ค่อยบินไม่ค่อยเป็นนะครับล่นลงมาอกกระแทกพื้นนะครับ สังเกตดูนะครับ จะเป็น ไล่ตัวนะครับ บางตัวแข็งแรงดีก็จะไม่ค่อยเป็นไม่มีปัญหานะครับ ผมก็ <coughs> วิธีการของผมนะครับ ผมก็จะใช้ สมุนไพรนะครับ ที่ หาได้นะครับตามบ้านนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้กินเพื่อป้องกันบรรเทาอาการรักษาไปในตัวอย่างเงี้ยครับ ดีกว่าปล่อยให้เป็นเยอะแล้วค่อยมารักษาทีหลังนะครับ ซึ่งผมก็ไป ศึกษานะครับ ศึกษาแล้วก็จำมา จากคนที่เขาเลี้ยงไก่ มาก่อนนะครับ ที่เขาได้บอกเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปู่ เป็นพี่เป็นคนที่เขาเลี้ยงไก่มาก่อนผมนะครับ ที่เขามีประสบการณ์นะครับ เขาก็ได้บอกมาผมก็จำมานะครับ แล้วก็นำมาใช้ มาใช้กับการเลี้ยงไก่ของผมนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็เลยนำมา มาเผย เคล็ดลับให้กับคนที่ หัดเลี้ยงไก่หรือยังเลี้ยงไก่ไม่เป็นนะครับ บางทีผมก็ได้สังเกตดูนะครับ ระหว่างนวมเนี่ย บินหล่นอกกระแทกพื้นแรงๆไปไล่ทีนะครับ ดังๆเลยนะครับ ผมจึง ต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ ให้กินป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าอาการเจ็บบนใบหน้าไม่มีเท่าไหร่นะครับ ก็มีแต่บริเวณ ที่ว่าล่นนะครับ ที่ว่าบินล่นลงมาอกกระแทกพื้นแรงๆไล่ทีครับ น่าเป็นห่วงตรงนี้ อะไร <coughs> บางทีเราก็ต้องป้องกันก่อนนะครับ สมุนไพรอย่างแรกนะครับ ที่หาได้ตามพื้นบ้านเลยง่ายๆนะครับ นี่ครับ เป็นใบตำลึงนะครับ เนี่ยผมเก็บมานะครับ ใบก็เอาใบแบบไม่ต้องแก่เท่าไหร่ครับ ใบอ่อนๆอย่างเงี้ยครับ กินนะครับ ขยี้นะครับ เอามานะครับ แล้วเราก็ขยี้ นะครับ เอาใบตำลึงขยี้แบบนี้นะครับ ขยี้ให้ละเอียดละเอียดเลยนะครับ นะครับ แต่ บางตัวก็ต้องป้อนนะครับ แต่เจ้าแจ้นี่ บางอย่างเขาจะกินเองโดยที่เราไม่ต้องป้อนครับ เราก็ขยี้นะครับ นะครับ ขยี้จน ละเอียดแบบนี้ครับ แล้วเราก็ให้กินนะครับ ครับ เจ้าแจ้เขากินเป็นนะครับ ยากำลังอะไรต่ออะไรผมให้กินเองนะครับ หล่นหมดแล้ว นะครับผมก็ป้อนเข้าไปนะครับ ให้กินประมาณนะครับ ก้อนเท่านี้ครับ ประมาณสามก้อน ใบตำลึงนะครับสามก้อน นะครับ ก็ขยี้ให้กินไปนะครับ ทำแบบเดิมครับ ขยี้เป็นก้อนเล็กๆนะครับ แล้วก็ให้กินไว้นะครับ สอง อีกก้อนหนึ่งนะครับสามก้อน ใบตำลึงนะครับ เนี่ยครับ อ่าครบสามแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่ผมให้กินนะครับ นี่ครับ เป็นว่านหางจระเข้ครับ อันนี้ผมปลูกไว้ครับ เป็นยา รักษาไก่ดีนะครับ ช่วยในเรื่อง กล้ามเนื้อนะครับ ไม่ให้กล้ามเนื้อช้ำในหรือฉีกขาดนะครับ อันนี้ ช่วยได้ดีนะครับ ในผมปลูกไว้เยอะเลยนะครับนะครับ เพราะว่าต้องใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เราก็วิธีการใช้นะครับ ก็เอามาหั่นครับ มาตัดก่อน ตัดปุ๊บ นะครับ มันจะเป็นวุ้นอยู่ข้างเนื้อในแบบนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับ นะครับ เราก็ปอกนะครับ ตัด วิธีการตัดก็ง่ายๆนะครับ ปอกเอาเป็นวุ้นข้างในออกมานะครับ เอาแต่วุ้นเอาเปลือกออกนะครับ ปอกเอาเปลือกออกให้หมด จะเป็นวุ้นเลยนะครับ ไก่จะชอบกินด้วยนะครับ กินอีกแล้ว จะเจอยากกินแล้วจะเจจูเนียร์นะครับ ตัวนี้ลูกชายจอห์นวิกนะครับกิฟทอง วี ไอ พี เลยนะครับ ตัวนี้ อุ้ย ยังไม่ทันปอกหมดเลยจะกินแล้วเดี๋ยว ใจเย็นแย่ เบอร์แข้งหลายกาดนะครับ ตัวนี้ผม ลองเช็คนวมดูหน่อยนะครับ เห็นดู เมื่อกี้ครับนี่ครับ พอปอกออกมามันจะเป็นวุ้นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ นะครับ เป็นวุ้นไส้ๆอย่างเงี้ยครับ เราก็ หั่นให้ชิ้นเล็กๆพอประมาณนะครับ ให้กินเข้าไปแล้วนะครับ ชิ้น ชิ้นสักแค่นี้นะครับ กินเข้าไปสักสี่ห้าชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้กินนะครับ ปึ๊บ อ่ะกินเนี่ย นี่ครับ เจ้าเจชอบนะครับ อร่อยนะครับต้องอร่อย ไก่ชอบกินครับ แล้วเราก็เอาอีกนะครับ ให้กินสักห้าชิ้นนะครับ พอซ้อมเสร็จก็ให้กินได้เลยนะครับ ก็กะเอานะครับ ผมก็ให้กินส่วนตัวผมเองครับผมให้กินประมาณห้าชิ้นนะครับ สี่ชิ้นหรือห้าชิ้นก็ได้นะครับ นะครับก็ปอกให้เลือดแต่วุ้นแบบนี้เลยนะครับมันจะเป็นวุ้นไส้ๆอย่างนี้ครับไก่ชอบครับเห็นไม่ได้ครับ จะแจ้นี่กินง่ายครับจะกินยากำลังหรือว่ากินยารักษาโรคเนี่ยกินง่ายมากเลยครับ นะครับ ให้กินเองเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจูเนียร์ลูกเลยกิน ไม่กินครับไม่กินเราก็ ไม่กินเราก็จับป้อนเข้าไปนะครับ ไม่ยอมครับ เย็นให้ดีลูก นะครับผมก็จับป้อนเข้าไปนะครับ สี่ชิ้นห้าชิ้นนะครับผมไม่กินห้าชิ้นนะครับ นะครับ ครับ นะครับ นวมไป กำลังค่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นไก่นุ่มนะครับนวมคนแรกนะครับ นะครับ ก็เลยทำให้ บินล่นนะครับตกกระแทกพื้นผมก็เลยเอาสมุนไพรมาให้กินนะครับหาได้ตามพื้นบ้านนะ ถ้าใครไม่มีตัวไหนก็ ใครมีตำลึงอย่างเดียวก็ให้กินตำลึงอย่างเดียวก็ได้ครับ ใครไม่มีว่านหางจระเข้ก็ถ้ามีก็ให้กินควบกันไปทั้งสองอย่างเลยได้ยิ่งดีนะครับ นะครับ ให้กินสักประมาณ สามวันครับวันละหนึ่งครั้งพอครับจะเป็นเช้าหรือเย็นก็ได้นะครับ ให้กินสักสามวันก็ ใช้ได้นะครับป้องกันเอาไว้นะครับดีกว่าปล่อยให้เป็นเยอะแล้วค่อยมารักษานะครับจะรักษายากนะครับ วิธีการรักษาไก่ ช้ำในร่างปั๊มก็ง่ายๆครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราเลี้ยงเราก็ต้องดูแลรักษาให้ดีนะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จะผมจะ <coughs> มีสาระความรู้มาให้ได้ชมกันอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ